ครับ ยอดใหม่นะครับ
อืม แต่ถือว่าแตกดีมากหลังจากที่เราเราติดหนาวเนี่ย
ครับ
เพราะว่าข้างๆเขาก็แตกข้างในเนี่ยแขนงแขนงในเขาแตกเลยนะ
ครับ ฟื้นเร็ว ฟื้นเร็วกว่า
เนี่ยมาหมดเลย
ยากครับ มันต้องมี
เหรอ
สำหรับผม ผมว่ามีสามอย่างครับ มีทุน
เออ
แล้วก็ทุเรียนนี่ต้องมีน้ำ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือความเข้าใจครับ
เออ ความเข้าใจ
ใช่ครับ
อืม
สามอย่างนี้สำคัญ ใส่ปุ๋ยผมใส่เป็นหนึ่งเดือนครั้งครับ แล้วก็ฉีดฮอร์โมนทางใบ ยี่สิบวันครั้ง
อืม
แล้วก็การให้น้ำดูที่สภาพดินครับ
อืมอืมอืม
ถ้าดินแบบแห้งเกินไปก็สลับวันเว้นวันไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่า เพิ่งเอารถไถมาไถตามทางนะครับ
ฮะ
ผมจะเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์เก้าสิบองศาเนี่ยครับ เป็นหัวงูเห่า
เอาทำไมงูเห่าอ่ะ
มันตีวงกว้างกันไป
อ่าเดี๋ยวอัปเดตก่อน เอฟ ซี วันนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้เนี่ย
อยู่จังหวัดแพร่ครับ
จังหวัดแพร่กับน้องปัง ปังปอน นี่ผู้ผู้เชี่ยวชาญเลยนะทุเรียนเล็ก <laughs> คุณพ่อบอกยกให้จัดการเลย นี่แพร่เขาก็มีทุเรียนนะ
ใช่ครับ มีแปลงที่ว่าทุเรียนติดผลฝั่งนู้นก็มีนะ
ของเราเหรอติด
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อ๋อหมายถึงว่าคนในพื้นที่เขาเขาปลูกก่อนเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีผลผลิตแล้ว
ใช่ครับ
เราเข้าล็อกไหนดี
ล็อกนี้เลยนะครับ นี่ผมมาวัชพืชคุมใส่โคนไหมครับ
คือน้อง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 ปังเนี่ยก็คือช่วยพ่อดูตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับ
ถูกไหม ก็คือพ่อเขาปลูกไว้แล้วเราก็มาช่วยดูเราเรียนจบมาพอดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเกษตรเรียนมา
ไม่ครับ เป็น <laughs> เรียนเกี่ยว
เรียนสายช่างอะ
สายช่าง
เทคนิคใน เอฟ ซี
เกี่ยววิศวะก่อสร้าง
เอออันนี้ที่เราเห็นเนี่ยเหมือนกับมันน็อกหนาวไหมไปเป็นคลื่นๆหน่อย
ใช่ครับ มันกำลังฟื้น
อืม กำลังฟื้นว่างั้น
ใช่ครับ
มันที่นี่เขาหนาวนานเหรอ
หนาวนานมากครับ
โอ้ พอดูเนี่ยใบจะเป็นลอนๆนิดๆน่ะลอนๆเรียงไป
ครับ
อ่า ต้องคุมอินทรีย์วัตถุช่วยนะ
ครับ
อืม แต่ว่าถ้าถ้ามีอีกนะเอาเอาให้มันเลยปลายใบ
ครับ
หมายถึงว่าตีวงอินทรีย์วัตถุเพิ่มออกมา
ครับ
ให้มันเลยปลายใบมาเพราะว่ารากมันจะออกมาตาม
ราก ครับ
แปลงนี้ปังปอนกี่กี่ต้นเนี่ยเห็นมันมีเป็นสองรุ่นอ่ะ
นี่นี่เป็นรุ่นแรกครับ นี่รุ่นหนึ่งปี
หนึ่งปี
แล้วรุ่นบนแปดเดือนครับ แล้วก็แปลงบนอีกหนึ่งแปดเดือนครับ
แปดเดือนอ๋อมันเป็นสามแปลง
ใช่ครับ
แล้วมันรวมๆแล้วมันยังไงแปลงนี้ไอไอต้นหนึ่งปีกี่ต้นของเรา
นี่ หนึ่งปี ทั้งหมดเนี่ยครับหนึ่งหนึ่งพันต้น
รวมทั้งสามรุ่น
ใช่ครับ
หนึ่งพันต้น
ครับ
โอ้ แล้วดูแลไหวเหรอ
ไหวเหรอครับ
ไหว ไหวอยู่นะ
ครับ
อ๋อ
นี่ผมเพิ่งใส่ปุ๋ย สิบสองสามสามไปครับ
ใส่ตัวสิงห์ใหญ่เหรอ
ใช่ครับ ใส่สิงห์ใหญ่ไปครับ
เห็นพ่อบอกว่าใส่แล้วมันรัดดีมากเลย
ใช่ครับ เนี่ยครับ
แล้วแต่ก่อนมันไม่ดีเหรอหรือว่าไง
มัน มันจะไม่เดินทุกกิ่งเลยครับมันจะไม่เดินทุกกิ่งจะเดินแค่ยอดอย่างเดียว
อ๋อหมายถึงว่าปุ๋ยตัวเดิมๆที่ที่พ่อเคยใช้อ่ะ
ใช่ครับตัวเก่าที่ใช้ ครับ
ใส่ไปมันออกยอด
ใช่แค่ยอดอย่างเดียวตรงปลายไม่มาเลยครับ
ไปปลายงี้ไม่ค่อยมา โอ้
แต่พอใช้สิบสองสามสามไปปั๊บจะเปลี่ยนเลยครับคือว่าทุกกิ่ง
สิงห์ใหญ่ฮะ
ครับทุกสิ่งใหญ่ทุกกิ่งเลยครับ
ทุกสิ่งมันโทรตามกันมาหรือเปล่า
เดินทุกกิ่ง
ใส่แล้วมันก็เรียกเอ้ยออกแขนออกขาหน่อยออกเด้อ
<laughs> ครับ แล้วก็ใบใบเขียวดีครับ
อ๋อ
ฝั่งฝั่งนู้นจะได้ร่มฝั่งนู้นจะได้ร่มแล้วก็ ใบเนี่ยจะเงา
โอ้ฝั่งนู้นเขียวดำนะเมื่อกี้นะ
เงาเขียว ใช่ครับเขียวเงาเขียวดำนะครับ
แต่ว่าหมาหมาเยอะ
ใช่ครับเอาไว้เป็นสุนัขเฝ้ายามเฝ้าสวน
อ๋อ ให้เขาเฝ้าเราไปเราเดินล้อไปเรื่อย เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็อันนี้คือ แปลงหนึ่งปี แล้วก็มีแปดเดือนกับแปดเดือนค่อมไว้
ใช่ครับ
อืม
สองต้นคู่นี้จะทำก่อนครับปลูกก่อน
ก็สวยอยู่นะ
ครับ
เพียงแต่ว่ามันมีรอยคลื่นน็อกหนาวหน่อยแค่นั้นเอง แต่ว่าก็ไม่ก็ไม่ได้แย่มาก
ครับ
เพราะว่าบางคนน็อกหนาวถึงขั้นใบร่วงเลยนะ
ช่วงที่หนาวจัดนี่อยู่
นี่เขา
เกือบสิบองศาเลยครับ
เนาะ
ครับตอนตอนประมาณช่วงตีห้าจนถึงหกโมงเช้าเนี่ย ที่สวนนี่คือว่าเป็นมีแต่หมอกเลยครับ
ไม่ใช่ยอดเป็นน้ำแข็งหมดเหรอ
ไม่ไม่ครับไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ว่าตรงที่ใบนะครับ เขาจะขับ ขับน้ำค้างออกมาแล้วก็โดนแดดเผาจะเป็นจุดด่างๆด่างๆแล้วใบก็ร่วงหมดเลยครับ
อ๋อลาน้ำค้าง
ใช่ครับ
นี่ไงทีเนี้ย
คล้ายๆราน้ำค้าง
ปังปังปอนอ่ะกล้องต้องเข้าตรงข้างๆเนี้ยที่ว่าแต่งกิ่งอะนะ
ครับ
เนี่ย ก็คือถ้าพื้นที่ไหนอ่ะเขาร้อนๆอ่ะเรายังไม่อยากให้แต่งกิ่งต่ำมาก
ครับ
อยากให้กิ่งเนี้ยแผ่เหมือนว่าคุมไว้ก่อน แผ่คุมกันความร้อนกันแดดนิดนึงก่อน
ครับ หลังจากนี้ก็จะ
อ่า
แต่งน้อยลงแล้วครับ
เอ่อตอนนี้แต่งไปแล้วไม่เป็นไร
ใช่ครับ
นะถ้างั้นต้องกิ่งพวกนี้ต้องเลี้ยงยาว เพื่อให้เขาคุมแสงคุมอะไรไว้
ครับ
ก็จะช่วยได้ คือเหมือนก็ช่วยเก็บความชื้นในดินเราไว้
ครับ
อย่างเงี้ยถ้าย้อยมาดีนะ มันก็จะคุมอนาคตอ่ะ เนี่ยเขาจะคุมเยอะคุมไปเงี้ย
ครับแล้วถ้าเป็นแขนงอย่างเงี้ยครับเด็ดออกได้ดีไหมครับ
ถ้าแขนงก็ออกได้เลยครับ
ครับ
เหมือนกิ่งเนี้ยมันก็ น่าจะจัดคือเรียกว่าจัดไว้สักหน่อยแล้วล่ะดูจากร่องรอยนะ
ครับ
มีการเล็มเพื่อจัดไว้ ก็โอเคโดยประมาณแต่ว่ายังไม่อยากให้เหลาขึ้นไปเยอะ
ครับ
อย่างน้อยก็ ช่วงนี้ให้เป็นห้าสิบห้าสิบไว้ก่อน พวกนี้เราก็เล็มเป็นปกติได้ เพราะว่าพวกนี้ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า ถ้าเราเล็ม เล็มตลอดเวลาบางทีถ้าแดดแรงอ่ะมันจะเผากิ่งนิดนึง
ครับแดดมันส่องเข้าไปถึงนะครับ
ควรจะเหลือให้มันปกๆไว้ก่อน เหลือฟูๆไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยไปจัดระเบียบตอนที่เข้าปีที่สามที่เราจะเอาลูกอ่ะช่วงนั้นต้องแต่งเยอะ ก็เรียกว่าจัดระเบียบกิ่งวางตำแหน่งอะไรพวกเนี้ย
ครับ
อืมเดี๋ยวปีที่สามงั้นอ่ะ ค่อยทำแต่ตอนนี้เราเล็มได้อย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆแต่อย่าให้โล่งมาก เพราะถ้าแดดส่องอ่ะ
กิ่งจะไหม้ครับ
อ่าหลังกิ่งก็จะไหม้ หรือต้นเขาเหมือนจะสตันอะร้อนเกิน อืมแล้วก็ในดินก็จะร้อนเพราะว่าแสงทะลุไปหมดเลย
อืมครับเก็ตครับ
อ่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องอาจจะ เลี้ยงใบเพิ่มหน่อยอย่าเพิ่งไปเล็มเยอะ
ครับต้องรอชุดใหม่ต้อง
รอชุดใหม่รอชุดใหม่
ถนอมชุดใหม่
อ่าเราได้ปุ๋ยดีอยู่แล้วเดี๋ยวก็ออกไป
<laughs> โอ้ยแต่ยอดเดินดีมาก
ยอดเดินดี
ครับ
เฮ้ พักไอไอชุดหลังเนี่ยเห็นคุณพ่อเขาว่าเคยเอาทางใบเราไปฉีดด้วย
ใช่ครับฉีดโทโบโทโบแพลนใช่ครับ
เทอร์โบแพน ฝาเขียว ไอ ไนน์
ครับทั้งสองตัวเลยครับ
เห็นว่าลองฉีดไปชุดหนึ่งแล้วมันมาหมดเลย
ใช่ครับเดินทั้งแปลงใบเขียวเข้มนะครับก่อนหน้านี้ที่ก่อนจะกระทบหนาวนะครับ
อืม อืมอืม ก็เลยเห็นตอนชุดหลังนี่ยกลังกันไปเลยนะ
นี่ผมใส่ปุ๋ยไปแล้วก็จะรอเวลาให้ปุ๋ยละลายอีกสักนิดนึงแล้วก็จะฉีดไอไนเพิ่ม
กระตุ้นเลยนะ
ใช่ครับเพื่อที่จะเอาใบแล้วก็รักษาใบ ใบใบใบใหม่เนี่ยครับยอดใหม่เนี่ย
อืม แต่ถือว่าแตกดีมากหลังจากที่เราเราติดหนาวเนี่ย
ครับ
เพราะว่าข้างๆเขาก็แตกข้างในเนี่ยแขนงแขนงในเขาแตกเลยนะ
ครับฟื้นเร็วฟื้นเร็วกว่า
เนี่ยมาหมดเลย
ครับ
อ๋อที่แต่ก่อนปังบอกว่ามันไม่ออกแบบนี้เลยมันออกก็ปลายยอด
ใช่ ใช่ครับมีแค่ปลายยอด
อืมพอพอใช้ของซานโฮเข้าไปนี่มามาแบบว่าที่ต้องการเลยใช่ไหม
ใช่ครับทั้งต้นเลยครับทุกกิ่งทุกแขนงเลยครับแตกหมด
อ๋อ เหรอ นี่คือตัวอย่างเลยเนี่ยมันรัดเงี้ย
ครับ
แล้วภาพรวมเวลามันรัด มันรัดทั้งแปลงไหมหรือรัดเป็นบางต้น
ทั้งแปลงทั้งแปลงจะมีจะมีแค่ส่วนที่ว่า
ทั้งแปลงเลย
นั่งแท่นแล้วลากขด จะไม่รัดแต่ถ้าฉีดไอไนไปก็จะพุ่งมา นั่นนะครับอย่างต้นนั้นนะครับ ที่มีไม้หลักอยู่ครับ
ต้นไหนครับ
เนี่ยครับ
เราไปดูหน่อยมีหมาไหม ต้องคอยระวัง <laughs> อ๋อล็อกนู้น
ใช่ครับ
โอ้นี่มันนั่งมานานแล้วมั้งแท่นอะ
ต้นนี้ผมใช่ครับมันนั่งนั่งนานมากแล้วก็ จะจะถอนแล้วก็ลงใหม่ครับ <laughs> ต้นข้างๆเดินปกติ พอมาต้นนี้มันนั่งแล้วก็เนี่ยครับยอดมันจะออกมาแค่ตุบเดียวนะครับ
อ๋ออันนี้คือไม่ไป อันนี้น่าน่าจะลากไม่พอแล้วล่ะ
ออกมา ครับ
ลากเขาน่าจะม้วนอยู่แล้วก็มันไม่แตก
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าเพื่อนๆเขาไปหมดแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้ เอฟ ซี ก็เปลี่ยนได้เลยนะ
ใช่ครับผมจะเปลี่ยน
ไม่ต้องลุ้นนาน
ใช่ครับเสียเสียเวลา
เสียเวลา นี่พอเพื่อนนี่ เพื่อนพุ่งอ่ะทีนี้เราฉีดไอไนโทรแพนเนี่ยรอบฉีดเราอ่ะกี่วันครั้ง
ก่อนที่กระทบหนาวนี่เป็นสิบห้าวันครั้งครับแต่หลังจากนี้จะเป็น จะเป็นยี่สิบวันครั้งครับ หลังจากนี้นะครับ
อืม
ตอนที่กระทบหนาวนั่นคืออัด อัดอัดอัดเลยครับ
นี่ก็อัดแล้วนะ เอฟ ซี สิบห้าวันครั้งนี่อัดแล้วเหรอ <laughs> ปกติคือเราฉีดยี่สิบวันครั้ง
สิบห้าวันครั้งครับ ใช่ครับยี่สิบวันครั้ง
แล้วแล้วมันพอไหมสภาพที่มัน มันมันมันอะไรเนี่ยเจริญเติบโตกับไอ้ยี่สิบวันครั้งเนี่ยมันดีหรือมันยังไง
สำหรับผมมันมีปุ๋ยทางดินนะครับทั้งทางบินทางดินและทางใบครับ
อืมหมายถึงว่า
เลยคือว่าพอดีไม่ขาดไม่เกินนะครับ ถ้าถ้าเกินไปก็กลัวใบมันจะกลับมาเหลือง
อ๋อกลัวว่า
ปุ๋ยมันเกินนะครับ
กลัวเกินโดสใช่ไหม
ใช่ครับกลัวเกิน
แต่ว่ายี่สิบวันครั้งของเราถือว่าสวยแล้ว
ครับ
เพราะว่าพ่อเคยส่งตอนที่ยังไม่หนาวให้ดู ใบเยอะมาก
ใช่ครับใช่
ใบอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ใช่
นั่นคือใช่ใช่ไหม
ใช่ครับก่อนหน้านั้นคือว่าใบสวยมากพอโดนหนาวปั๊บ
อืม อืม
ร่วงครับเนี่ยครับ
อันนี้มีมีร่วงเนี่ยให้เราเห็นบ้าง
ใช่ครับร่วงร่วงไปเยอะ
นะครับเลยดูหลงๆนิดนึงอ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้คือสภาพที่เราเห็นมาเนี่ยมันก็ แตกใบอ่อนอยู่ในทรงเดียวกันหมดเลย
ครับ
คือข้อดีอย่างนี้คือมันฉีดยาง่ายเนาะ
ครับฉีดแล้วกินเลยครับ
เออมันฉีดมันมันฉีดยาง่ายแต่ถ้าบางต้นไม่รัดอ่อนอีกต้นหนึ่งรัดอ่อนเงี้ย มันฉีดยากบางที
ครับ
เพราะว่าอะไรมาลงแมลงอ่ะมันจะมาช่วงใบอ่อนไอ้นี่มาพอไอ้นี่ใบแก่ไอ้นี่ใบอ่อนมาอีกวุ่นวายเลย
ครับ
แสดงว่าฉีดยาเปลืองนะ
ใช่นี่ผมรอ รอให้ใบมัน
ให้มันกลางหน่อยนะ
เริ่มกลางอีกสักนิดนึงแล้วก็จะอัดไอไนเลยครับ
อืม มีแค่สองตัวเองเหรอทางใบเรา
ครับไอไนมีโทโบแพนนะครับคู่
สองตัว
ครับ
อ่ะแล้วอาหารเสริมอื่นมีไหม
ยังไม่มีครับ
เหรอนี่
ดูจากลำต้นเนี่ยครับมันแตกลายงาจะเริ่มเติบโตดีขยายดีนะครับ
ขยาย อืม ทีนี้ว่าเหลือแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ธาตุอาหารรอง
ครับ
จะมีตัวโปรแคปตัวหนึ่งพ่อเขานี่ โปรแคป ธาตุอาหารรอง
ครับ
ก็จะเขาเรียกว่าแคลเซียม แมกนีเซียมกำมะถันโบรอน เป็นธาตุอาหารรองที่เราใส่โบรอนเข้าไป มันจะทำให้ผนังเซลล์แข็งแรงกว่านี้แล้วก็มีการยืดหยุ่นได้ดีกว่า
รากรากรากขยายเยอะระเบิด
รากขยายเยอะกว่าเพราะโบรอนก็จะเป็นกระตุ้นการแตกรากด้วยแล้วก็ขึ้นมาปลายยอดยอดจะอวบอวบอ้วนๆอ่าแล้วก็แตกพวกแตกปลายปลายปลายหูข้างหูข้างก็จะแตกเยอะขึ้น เพราะธาตุอาหารรองจริงๆเขาจะใช้เยอะกับพวกพวก เอ็น พี เค มากกว่าปุ๋ยหลัก
ครับ
อ่า อย่างเช่นเราใส่ปุ๋ยประมาณกำมือ ใช่ไหมแต่ถ้าธาตุอาหารรองอาจจะใส่ครึ่งกิโลอย่างเงี้ย
ครับ
เขาใช้เยอะนะ
ครับ
เออมันเนี่ยโครงสร้างเขาเนี่ย เนี่ย ที่
โบรอน
ต้องใช้แคลเซียมไง
ครับ
เหมือนเด็กอะ่ะ เด็กเกิดมาใหม่ๆขาดแคลเซียม
ครับ
ก็จะไม่ค่อยแข็งแรงกระดูกเปราะ
ครับรีบ ครับ
ฉะนั้นทุเรียนเล็กก็เหมือนกันเขาก็ต้องการพวกธาตุอาหารรองก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเยอะ เราอาจจะใส่เขาเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณจะครึ่งกิโลโรย ให้เขากินต่อเนื่องทีละนิดทีละนิดทีละนิดไปเรื่อย เหมือนเด็กดื่มนมทุกวันอ่ะกับเด็กไม่ดื่มนมอ่ะมันจะโตต่างกันนะ
ครับ ดินดินก็จะร่วนดีใช่ไหมครับ
ดินจะฟูมากแล้วก็จะอุ้มความชื้นได้ดีกว่าเพราะยิปซัมเขาจะดูดความชื้นมาเก็บไว้ที่ตัวเองแล้วค่อยๆปลดปล่อยความชื้นแล้วก็ปลดปล่อยปุ๋ยช้า
อืม
ๆอ่า
ครับ
ประโยชน์มันได้หลายเด้งในเรื่องธาตุอาหารรอง อืม ฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้เราอาจจะต้องเติมธาตุอาหารรองหน่อยเพื่อเขาเรียกเสริมแกร่งให้กับทุเรียนเรา
ครับ
อ่าอันนี้จะแต่งหน้าดูเหมือนกันนะเนี่ยนะ นี่นะ
กิ่งล่างครับ
นี่นะอ๋อ เลี้ยงไว้หน่อย <laughs> เอาไว้บังแดดนิดนึง
อันนี้ต้องเลี้ยง ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวหน้าดินเราจะแห้งเกินไป เอฟ ซี อันนี้เป็นแปลงแปดเดือน
ครับ
ก็หลายร้อยต้นอยู่นะเราดูแถวเนี้ย
ครับ
แต่จะเป็นแบบปลูกเดี่ยว
ใช่ครับ
ทำไมทำไมแปลงนี้เลือกปลูกเดี่ยวอ่ะ
มี ต้นคู่ไว้หนึ่งแปลงนะครับ แล้วก็ปลูกต้นเดียว เผื่อว่ามันจะดูแลง่ายอะไรเงี้ยครับ
อ๋อทดลองไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ มือใหม่
อ่า
มือใหม่หัดปลูก
ต้นนี้ก็กระทบหนาวเหมือนกันเนี่ยถ้ากล้องดูมันก็จะเป็นคลื่นเลยนะ ใบที่มันออกมาช่วงหนาวอะนะ
ครับ
เนี่ย แสดงว่าแถวนี้หนาวเอาเรื่อง
ครับหนาว
หนาวมาก
แปลงนี้กระทบแดดด้วยครับ
แดดด้วยโล่งโจ้งเลย
แดด กลับมาแรง แดดแรงครับ
เพราะเหมือนจะไม่ได้มีอะไรบังเท่าไหร่
ใช่ครับ
อ่า
โล่งๆเลยครับ
อืม คือต้นพันธุ์เนี่ยถ้าเราคัดไม่ดีนะมันบางทีก็โตไม่ค่อยเสมอนะ
ครับ
เพราะเราดูแลเหมือนกันถูกไหม
ใช่ครับ
เอออย่างเมื่อกี้เดินผ่านต้นหนึ่งอะ สูงมากเลย
ครับ
ทำไมไม่เอาแบบนี้ให้หมดเลย
<laughs> ต้นต้นพันธุ์ไม่ได้ไปเรียกเองครับ
<laughs>
แย่กับต้นพันธุ์เนี่ยเดี๋ยวสั่งต้นใหม่มา
เนี่ยหรืออย่างเงี้ยอะ เนี่ยเนี่ยแปดเดือนเนี่ยเอออย่างเงี้ยโตเนี่ยอย่างเงี้ยพุ่งแน่
ครับ
เอออย่างเงี้ยได้
จริงมันมีสองกิ่งครับ
เออเดี๋ยว
เอาออกไปกิ่ง
เอาออกไปมันเดี๋ยวมันจะแข็งยอดกัน
ใช่ครับแข่งกัน
อืม แต่ภาพรวมก็โอเคนะที่ว่า แปดเดือนแล้วก็มีการพัฒนาเติบโตแบบเนี้ย
ครับ
นะครับ
นี่รอฉีดไอนะครับ
นี่รอฉีดรอ รอฟื้นหนาวหน่อย
ใช่ครับ รอฉีดเดี๋ยวอัด
นะ ทีนี้น้ำเราให้ให้ยังไงอะน้ำเราโซนเนี้ย
นี่ผมให้เป็น ยี่สิบนาทีครับ ตกอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าลิตร
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าลิตรเป็นหัวไอ้
งูเห่าครับ
งูเห่านะ อ่ะ อืม
ผมไม่ได้ใช้เวลาเยอะทุเรียน
อืม
เนี่ยครับ เพิ่งอัดไปเมื่อวานดินมันชื้นอยู่
เพราะดินมันน่าจะเก็บน้ำได้เพราะดินเขาค่อนข้างจะออกร่วนๆหน่อย
ครับ ครับ
มันน่าจะเก็บน้ำได้ดี ยี่สิบนาทีพอ
พอครับ พออัดวันเว้นวันครับ
วันเว้นวัน
ดูแล้วแต่สภาพดินครับ
อืม ก็ถือว่าการดูแลสวนเนี่ยของปังปอนเนี่ยคิดว่าเราอะ ที่ว่าจบไม่ได้เกี่ยวข้องมาแล้วตอนนี้มาทำคิดว่าดูแลไหวไหมตอนนี้
ไหวครับ ทำได้ครับ
ทำได้นะมันมีอะไรแบบยุ่งยากจนแบบว่าต้องไป แบบไปหาตำรงตำราอะไรไหมทุดูแลทุเรียนเนี่ย
ไม่นะครับ
เหรอ
อยู่กับเขาทุกวันนะครับ เราจะเข้าใจไปเองศึกษาจากเขาเนี่ยนะครับ
อ๋อ ต้องใช้ดิ่งไหมมีลูกดิ่งมีลูกข่าง ไม้ทีอะไรเงี้ยไหม
ไม่ครับ ศึกษาคิดวิเคราะห์ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
ทำ
หมายถึงว่าต่อไปใครเป็นแบบ เหมือนจบออกมาแล้วอยากทำสวนเนี่ยก็คือมาทำได้ปกติไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะดูแลทุเรียนเราเนี่ย
ยากครับมันต้องมี
เหรอ
สำหรับผมผมว่ามีสามอย่างครับมีทุน
เออ
แล้วก็ทุเรียนนี่ต้องมีน้ำแล้วอีกอย่างหนึ่งคือความเข้าใจครับ
เออ ความเข้าใจ
ใช่ครับ
อืม
สามอย่างนี้สำคัญ
ไอ้สองข้อแรกนี่หนักหน่อย
ครับ
เอาตั้งแต่ทุนก่อนจะถ้าจะไปข้ออื่นอะทุนก่อนเลย
ใช่ครับทุน
เออถ้ามีทุนปุ๊บอ่ะเราต้องเลือกที่มันมีแหล่งน้ำ
ใช่ครับ
จริงๆก็ทุกพืชอะ แหล่งน้ำสำคัญ
ครับ
นะครับสามก็ที่ตัวเราแล้วนะ
ใช่คือตัวเราครับ
เอ้ยเราเข้าใจไม่จะปลูกทุเรียนอ่ะเราต้องไปดูแลไปศึกษาอะไรบ้างที่จะปลูกทุเรียน
ครับ
อย่างเงี้ยนะ
ครับ
อืมหลักๆเลย นะครับทีเนี้ย ให้ปังปอนสรุปให้ เอฟ ซี เราฟังหน่อยทีเนี้ยในเรื่องของ ที่พื้นที่เราเนี่ยจังหวัดแพร่เนี่ย
ครับ
นะครับเราอะดูแล ดูแลแบบว่าเหมือนสูตรเราอะ ใส่ปุ๋ยกี่วันหรือฉีดยาฉีดแมลงอะไรยังไงให้น้ำอย่างเงี้ยเท่าไหร่เนี่ยสรุปให้ เอฟ ซี ฟังอีกสักรอบหนึ่ง
ครับใส่ปุ๋ยผมใส่เป็นหนึ่งเดือนครั้งครับ แล้วก็ฉีดฮอร์โมนทางใบ ยี่สิบวันครั้ง
อืม
แล้วก็การให้น้ำดูที่สภาพดินครับ
อืมอืมอืม
ถ้าดินแบบ แห้งเกินไปก็สลับวันเว้นวันไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าที่จังหวัดแพร่เนี่ยครับมันจะอากาศร้อน
เออร้อนมาก
ครับนี่ยังไม่เข้าช่วงเมษาถ้าช่วงเมษาก็อุณหภูมิสี่สิบได้เลยครับ ครับร้อนมาก
<laughs> เราต้องไปดูน้ำช่วงนั้นด้วยนะ
ใช่ครับ
ถูกไหมไม่ใช่ว่ายึดแนวทางยาวเลยต้องดูอุณหภูมิเป็นหลักด้วย
ครับ
อืม แล้วมีอะไรสำคัญอีกไหมของเราเรื่องจากการ ให้น้ำให้ปุ๋ยฉีดอาหารทางใบโรคแมลงอะไรพวกนี้
โรคแมลงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับคุมคุมได้ครับ
อืมอืม อืม มันคือไม่เยอะอยู่แล้วใช่ไหมหรือว่ามันมีแต่เราเราก็จัดการได้
จัดการได้ครับส่วนใหญ่จะเป็นแมลงเต่าทองครับ
อืม เต่าทองมาทำไมเต่าทอง
มันมีข้อดีและข้อเสียที่ผมเห็นก็คือไปกินพวกเพลี้ย
เพี้ย
ไรแดงอะไรเงี้ยครับก็ไปช่วยได้ แต่ว่าข้อเสียของมันมันจะไปดูดน้ำเลี้ยง
อ๋อ
ที่ยอดนะครับ
ยอดมันจะชอบหัก
ใช่ครับมันจะไปดูดดูดดูดน้ำเงี้ย
เขาเรียกว่าเต่าแตงเต่าทองอะไรพวกเนี้ย
ครับ
แต่เพี้ยมันกินแน่นอน
ครับ
อืมหรือมันอาจจะมีเพี้ยด้วยมันก็เลยมา
อีกอย่างนึงก็โรคราสีชมพูครับ
สวนเรา เหรอ
ครับ
เป็นตั้งแต่เด็กๆเหรอราศีชมพูเลยเนี่ย
มันจะติดมาจาก ต้นมะนาวต้นส้มครับ
อ๋อเนี่ย
ช่วงหน้าฝนนะครับจะมีแต่ว่าช่วงหน้าแล้งไม่ค่อยมีปัญหา ช่วงหน้าฝนต้องฉีดยาคุมไว้ครับ
อ๋อ ทีนี้ก็ฝากในเรื่องของการดูแลทุเรียนนะครับอย่างนี้น้องปังปอนวัยรุ่นนี่เพิ่งจบมาก็ดูแลแทนคุณพ่อได้นะไม่ยากอะไรนะครับและเดี๋ยวเรามาติดตามเรื่อยๆแล้วกันภาคเหนือเนี่ยเราขึ้นประจำว่าการดูแลของน้องปังปอนจะไประดับไหนนะนะครับถึงปีหน้าจะมีลูกสู้เพื่อนบ้านได้เปล่า
ขอเวลาสักสองปี
สองปี อ่ะโอเค เอฟ ซี เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่นะครับแปลงน้องปอนนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย
ครับ
แล้วก็บ๊ายบายบ๊ายบาย เอฟ ซี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ